สวัสดีครับ สวัสดีกับวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มีนา สองห้าหกสี่ ครับ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสี่สิบแปด ครับผม วันนี้ออกมาช้าหน่อยหนึ่งครับ พอดีมีธุระ ที่ต้อง รีบไปครับผม จะไปต่างจังหวัดจะคือก็ใกล้ๆเนี่ยครับจะไปนครนายกกันนะครับผม ก็เลยวันนี้ตั้งใจมารดน้ำต้นไม้ครับ เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้มา เป็นอย่างที่คาดครับ ต้นไม้ตายไป เอ้ย แห้งไปค่อนข้างเยอะ ก็วันนี้พาแม่พาน้าพาหลานมาครับผม พอดีจะเลยไปที่นครนายกไปที่เพื่อสวนของเพื่อนแม่เพื่อนพ่อครับ ตอนแรกให้ติดต่อไปขอ ต้นมะยงชิดครับผม ก็ ก็เลยเปลี่ยนแผนนิดหน่อยในการที่จะ ทำสวนของผม ก็เดี๋ยวผมคงจะเอา ขวดน้ำที่ผมกรอกไว้ เอ้ย ที่ผมทำไว้คือถังที่เป็นแกลลอนหกลิตร มาวางใส่ต้นมะนาวต้นส้มโอก่อนครับผม เพราะว่าผมกลัวมันจะตาย ก็เดี๋ยวขอทำเวลาหน่อยครับ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวต้องรีบไปจริงๆ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีครับ ก็วันนี้คงจะรดน้ำแล้วก็สูบน้ำนิดหน่อย ทำแบบคร่าวๆครับผม เพราะว่า ไม่รู้ว่าจะอะไรยังไง ก็เดินดูสภาพอะไรไปเรียบร้อยแล้วครับผม มันจะมีกล้วยบางบางต้น ก็สภาพก็ไม่รู้จะรอดไหม ก็เดี๋ยวมา ดูกันครับผมว่าผมจะวางอะไรยังไงบ้าง โอเค ก็เดี๋ยวขอรีบทำรีบเคลียร์รีบอะไรก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะสายไปกว่านี้ครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็คือมาแบบ นี่นะครับ เกงขาสั้น เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปต่อครับ เสื้อเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนครับผม ก็ ใช้เวลาสักครู่ครับผม โอเค ขอเตรียมตัวขนของเอาขวดไปวางแล้วก็กรอกน้ำ นิดหน่อยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาชมกันครับผม โอเคครับผม คลิปวิดีโอวันนี้คงเป็นคลิปที่สั้นๆครับ ก็ใช้เวลาไม่ค่อยจะนานเท่าไหร่ครับผม ตอนนี้คือผมทำการใส่ขวดน้ำแล้วก็รดน้ำ พอประมาณครับ ก็คงต้องปล่อยตามมีตามเกิดแล้วครับผม เพราะว่า รีบจริงๆครับผม ก็ทำเท่าที่ได้ครับ ก็เอาต้นมะนาวอย่างเดียว สี่ต้นครับผม ตอนนี้ก็คือรดน้ำ สูบน้ำใส่ถังเต็มนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ถังใหญ่ประมาณนี้ครับ ผมใช้แต่พวกต้นส้มโอเนี่ยอะไรก็ยัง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 นั้นอยู่ ก็ไล่ไปครับ ประมาณสี่ต้นครับเหลืออีกสามถังแต่ผมมาดูก็คือตอนนี้คือต้นมะม่วงใบเริ่มร่วงครับ ก็มีโอกาส ห้าสิบห้าสิบครับผม ต้นมะไฟของผมไปแล้วครับหนึ่งต้นครับผม ต้นนู้นอีกหนึ่งเป็นไอ้ต้นเก่า ก็ประมาณนี้ ที่เหลือก็มะไฟต้นที่สองก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ก็อาจจะพูดเร็วหน่อยอะไรนิดๆหน่อยๆครับผม ก็เดี๋ยวคงจะ สูบน้ำอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ เตรียมตัวไปรดน้ำอีกฝั่งหนึ่งครับต้นหม่อนผม ก็ไม่อย่างที่บอกครับอาทิตย์เดียวไม่ได้ไม่ได้รดน้ำเลย ก็ค่อนข้างจะอันนี้หน่อยหนึ่งครับผม ก็หน่อไม้หน่อนี้ก็คงไม่ได้ คงเอาไว้ทีหลังนะครับ คงใช้ใช้เวลาเท่าที่มีครับผมเดี๋ยวจะไปรดน้ำตรงฝั่งนู้นต้นมะต้นอีกสี่ห้าต้นแล้วก็เดี๋ยวคงออกเดินทางกันเลยครับตอนนี้เดี๋ยวค่อยล้างล้างเนื้อล้างตัว ประมาณนี้นะครับ น้ำค่อนข้างจะเหม็นครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปทำทางนู้นอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยลาอีกทีหนึ่งครับผมเดี๋ยวขอตัวสักครู่ครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมทำการรดน้ำคร่าวๆกับต้นไม้ที่จำเป็นสำหรับของผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้เหงื่อแตกใช้เวลาไปนิดหน่อยครับตอนนี้เวลา แปดโมงยี่สิบห้าครับก็ตีตีประมาณสักเกือบเกือบชั่วโมงหนึ่ง ถ้าผมจำเวลาไม่ผิดก็รด ไม่ได้มาอาทิตย์เดียวครับผมต้นไผ่ต้นเอ้ยไม่ใช่ต้นหม่อนต้นอะไรผมใบไปร่วงไปหมดเลย ก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกทีนึงครับผมว่าอาทิตย์หน้า จะเป็นยังไงก็คงต้องรีบลงรีบอะไรแล้วครับผมเพราะจริงๆเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังครับว่าวันนี้ทำไมต้องรีบเมื่อวานพาแม่ไปทำธุระครับที่สำนักงานเขต แล้วก็ติดพันยาวเลยไม่ได้มาครับ ส่วนวันนี้คือคุยกันว่าพอดีมีเพื่อนพ่อเพื่อนแม่เขาทำสวน อ่ามะยงชิดมะปรางที่นครนายก จะคุยเรื่องขอต้นพันธุ์ครับปรากฏว่าเขาชวนไปที่ ที่สวนครับก็เลย ไปกันหมดก็เลยเอาไปด้วย ก็ประมาณนี้ครับวันนี้คงมีประประมาณนี้ส่วนอัปเดตอะไร เดี๋ยวยังไงไปถึงที่สวนหรือผมจะได้ต้นพันธุ์ไหมหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีครับผมโอเค เดี๋ยวผมขอจบคลิปตัดคลิปตรงนี้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปครับหรือคลิปหน้าคราวหน้าครับผมสวัสดีครับ